นะคะการรับเงินเนี่ยจะไม่มีการบันทึกภาพนะคะ เพื่อเป็นความสบายตั้งต้นและเขตนำทางชายแดนเหนือ หรือนบยช35นะคะ หลังจากนั้นนะคะลำดับต่อไปเราก็จะ และซองนะคะ ซึ่งแล้วก็ลงทางเดินนะคะ โดยเฉพาะ หน่วยแรกก็คือ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองบัญชาการ
ต้นทาง ไม่ใช่ประเทศไทย แต่ปลายทางขณะนี้โดยเฉพาะเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าเนี่ย ปลายทางคือประเทศไทย นะ การที่เรา เป็นประเทศปลายทาง รวมถึง ประเทศ ทางผ่านของยาเสพติดบางประเภท จึงเป็นปัญหาที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน ความ ปัญหาดังกล่าว จะส่งผลอย่างรวดเร็ว กับความมั่นคงของประเทศ เพราะความมั่นคงประเทศเนี่ยอยู่ที่คุณภาพของคน ออกหมายจับซึ่งมียศเป็นพันเอกทหารนะครับ และที่สำคัญก็คือ วันนี้เราก้าวการแก้ปัญหายาเสพติดไปก้าวหนึ่งคือเราจะร่วมมือ กับประเทศใน สมาคมอาเซียน 10 ประเทศ แล้วก็บวกกับประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น และประเทศเกาหลีใต้ รวมทั้งประเทศอื่นๆก็จะมาสมทบ เพื่อเรามองว่ายาเสพติดเป็นวาระของภูมิภาค คือทุกประเทศเป็นวาระของชาติหมด
ได้ทำการ ขยายผลออกหมายจับผู้ต้องหา4 คนที่สำคัญครับญาติของท่านหมดครับถูกริบทรัพย์สินวันนี้ปปส.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการริบอายัดทรัพย์สินนะครับทั้งหมด66 ล้านบาทเศษที่ดิน15 แปลงนั้น การเรียนไปนะครับว่าท่านไปหลบอยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้อยู่สบายนะครับไม่ได้อยู่สบายท่านต้องหยุดนะครับถ้าเป็นคนไทยไปหลบอยู่ผลิตยาเสพติดมาทำลายบุตรหลานคนไทยเพราะฉะนั้นหน่วยงานผู้บังคับใช้กฎหมายภาครัฐทุกภาคส่วนเราก็จะไม่หยุดเหมือนกันเราก็จะใช้พรบความร่วมมือระหว่างประเทศดำเนินการกับท่านจนถึงที่สุดครับส่วนรายละเอียดในสำนวนผม
ไม่ควรจะเป็นที่หลบซ่อนของนักค้ายาเสพติด งานในวันนี้ก็ประเทศเนี่ย มีการประสานงาน เราก็จะไม่ให้แผ่นดินไทย
หน่วยที่ 4 กองบังคับการตำ